ผ่านเวลากว่าครึ่งทศวรรษสำหรับรายการเรียลลิตี้ธรรมะถ่ายทอดสดแห่งแรกในเมืองไทย ที่นำเสนอวิถีชีวิตเหล่าสามเณรเพื่อเรียนรู้สัจธรรมตามหลักพุทธศาสนาในตลอด 4 สัปดาห์ เด็กในวัยกำลังเรียนรู้ที่มาจากต่างถิ่นฐาน ทั้งยังมีพื้นฐานครอบครัวและบุคลิกที่แตกต่างกันไป เพื่อให้เด็กเหล่านี้เป็นตัวแทนสะท้อนการกระทำและความคิดสู่ผู้ชมในสังคม เรื่องการอยู่ร่วมกันบนพื้นฐานความแตกต่าง ด้วยความรักและหลักเมตตาธรรม และนี่คือ โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม พุทธศักราช 2555 คือจุดเริ่มต้นของห้องเรียนธรรมะถ่ายทอดสด จากแนวคิดริเริ่มโดยคุณสุภชัย เจียรวนนท์ ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ ประธานคณะกรรมการบริหาร บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน เพื่อปลูกฝังความรู้ คุณธรรม และจริยธรรมตามหลักพระพุทธศาสนาแก่เยาวชน ทั้งยังร่วมเผยแผ่หลักธรรมคำสอน ให้ผู้ชมได้ร่วมติดตาม เปิดรับประสบการณ์ความรู้ใหม่ ไปพร้อมกับเหล่าสามเณร จากจุดเริ่มต้นสู่การขยายห้องเรียนธรรมะในระดับภูมิภาค การเรียนรู้ธรรมะที่ผสมผสานอารยธรรมท้องถิ่น และความเชื่อมโยงระหว่างธรรมะกับธรรมชาติ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะในแต่ละภูมิประเทศ คุณค่าของโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม ในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เป็นที่ประจักษ์ทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติ ได้รับการยอมรับด้านคุณภาพเนื้อหารายการ จากรางวัล Gold Dolphin ประเภทรายการสารคดีโทรทัศน์ ส่งเสริมการศึกษา The Cannes Corporate Media and TV Award 2016 แห่งประเทศฝรั่งเศส และเป็นรางวัลที่มีมาตรฐานสูงขึ้นกว่าครั้งก่อน ที่เคยได้รับ Silver Dolphin ในปีคริสตศักราช 2013 และรางวัลสื่อคุณภาพด้านศาสนา Annual Telly Awards ครั้งที่ 35 แห่งสหรัฐอเมริกา รวมทั้งรางวัลแห่งความภูมิใจจากองค์กรชั้นนำของประเทศอีกมากมาย จากความสำเร็จที่ผ่านมากับความตั้งใจในการพัฒนาเนื้อหารายการ น้อมนำวิถีปฏิบัติแห่งองค์พุทธศาสดา ผสานกับองค์ความรู้ยุคใหม่ สู่พุทธศักราช 2560 ตัวแทนเด็กชาย 12 คนจากทั่วภูมิภาค กับการเดินทางครั้งสำคัญ เพื่อเรียนรู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิดกับธรรมชาติ ณ วัดเขาวงถ้ำนารายณ์ จังหวัดสระบุรี โดยท่านเจ้าอาวาสพระครูภาวนาพิลาสกรุณามาเป็นหลวงตา ผู้ดูแลเหล่าสามเณรในตลอด 4 สัปดาห์ และถ่ายทอดสดให้ผู้ชมชาวไทย และผู้ชมทั่วโลกได้ร่วมติดตามในช่องทางที่หลากหลาย ในการบรรพชาปีนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าไตรในพิธีบรรพชา ก่อนที่เหล่าสามเณรจะได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอน เพื่อค้นหาความหมายแห่งรักแท้ที่มีค่ายิ่งใหญ่ดั่งความรักจักรวาล การเรียนรู้ภายใต้แนวคิด รักตน รักคน รักโลก รักจักรวาล 4 สัปดาห์กับประสบการณ์ครั้งสำคัญของทั้ง 12 ชีวิต การจุดประกายแห่งรักแท้และเมตตาธรรมกำลังจะเกิดขึ้น โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 6 ความรักจักรวาล